สวัสดีครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดย inkspa Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานซอฟต์แวร์ Silhouette Studio นะครับ โดยเครื่องตัด Cameo ขนาด A3 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไปที่ Open the Registration Mark Window นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเลือก Type 1 Cameo นะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่ามีตารางขึ้นมาแล้วก็จุดเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ย Cameo จะต้องอ่านเซ็นเซอร์จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราเลือกนะครับ ให้ตารางมันลดน้อยเกินไปนะครับ Cameo อาจจะอ่านเซ็นเซอร์พลาดได้นะครับ ให้เราเลือกมากนะครับ หรือว่าเยอะไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาเลือกที่ Open the Design Page นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นการเลือกชิ้นงานของเรานะครับในที่นี้ผมจะเลือกไว้ที่ขนาด A3 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกชิ้นงานที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ในที่นี้ผมจะเตรียมเอาไว้เป็นโลโก้ของ inkspa นะครับ ขยายเลยนะครับ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการทำไดคัตหรือว่านะครับ ตัดเฉพาะรอบๆโลโก้นะครับ เหมือนการทำโลโก้ฟุตบอลนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Open the Test Window นะครับ เลือก Select Test Area นะครับ คลิกซ้ายนะครับ คุมพื้นที่ที่เราต้องการทำโลโก้นะครับ จะสังเกตเห็นพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่ที่เราจะไม่ทำการลงใบมีดหรือตัดลงไปนะครับ ให้เราเลือกที่ value นะครับ เลื่อนไปเลยนะครับ คุมสีเหลืองให้เต็มพื้นที่ที่เราต้องการจะไม่ตัดนะครับ โอเค เราได้พื้นที่นี้มาแล้วนะครับผม ให้เราเลือกนะครับที่ Test Outer Edge นะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับว่ามีเส้นสีแดงนะครับขึ้นมาที่รอบๆโลโก้ของเรานะครับ ให้เราเลือก นะครับ ให้เราเลือกโลโก้เราออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เราจะสร้างเส้นตัดนะครับ รอบชิ้นงานได้แล้วนะครับ ในตอนนี้ มาดูกันนะครับ ให้เราเลือกนะครับ Open the Offset Window นะครับ ต่อไปนะครับเลือก Offset นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับจะมีเส้น Offset ขึ้นมานะครับ หรือว่าเส้นตัดนะครับ รอบโลโก้ที่เราวางเอาไว้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถ move นะครับ หรือขยายนะครับ ได้ตามต้องการนะครับ เห็นไหมครับ ในที่นี้นะครับก็เราสามารถเลือกแบบละเอียดนะครับ ก็ได้นะครับ โดยการคลิกปุ่มลงตรงนี้นะครับ กดค้างก็ได้นะครับ โอเคละ ผมต้องการประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ คลิกโลโก้ด้านในเราออกมานะครับ คลิกซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ กด delete ไปเลยนะ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับ ด้านในนะครับ มีเส้นตัดที่เราไม่ต้องการตัดนะครับ ส่วนด้านนอกเป็นเส้นตัดที่เราสร้างขึ้นมาที่เราต้องการนะครับ จะทำยังไงให้มันแยกออกจากกันนะครับ คลิกซ้ายนะครับ เลือก Release นะครับ Compile Page นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ชิ้นงานถูกแยกออกจากกันแล้วนะครับ คลิกซ้ายพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ชิ้นงานนะครับ ที่เราต้องการลบ กด delete ได้เลยนะครับ คลิกซ้าย delete ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราได้เส้นตัดมาแล้วนะครับ ให้เราลากนะครับ โลโก้ของเราเข้าไปที่ตรงกลางของเส้นตัดที่เราต้องการนะครับ จะใช้คีย์บอร์ดเลื่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มานะครับ โลโก้และเส้นตัดพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ 3 จุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราสั่งปริ้นนะครับ กระดาษ Transfer Dark หรือ Transfer Light ของ inkspa นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะเป็นการทำ Transfer Dark นะครับ เพราะ Transfer Light ต้องกลับด้านด้วยนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ในที่นี้นะครับ ให้เราไปคลิกนะครับ ไฟล์นะครับ ไปที่ Print นะครับ ใส่กระดาษ Transfer Dark ของเรานะครับ ไปที่เครื่อง Print ที่ใส่น้ำหมึกดูราไบของ inkspa นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือก Preference นะครับ ตรงนี้นะครับให้เลือกนะครับคุณภาพสูงนะครับ และเลือกชนิดกระดาษนะครับ ให้เป็น Photo Mate นะครับ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วสั่งปริ้นได้เลยนะครับ โอเค พอสั่งปริ้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เอากระดาษ transfer ที่เราสั่งปริ้นมานะครับ ที่มีรูปโลโก้นี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ที่เครื่อง Cameo นะครับ กด Load Media นะครับ เลื่อนไปหาที่ Load Media นะครับ แล้วกด Enter นะครับ เข้าไปพร้อม Cutting Map นะครับ แล้วก็มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ไปที่ Cut Setting นะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าในโปรแกรมนะครับ จะมีตั้งค่าไว้บ้างแล้วนะครับ ของโปรแกรมแต่เราต้องการสร้างขึ้นมาเองนะครับ ให้เราเลือกนะครับ บวกนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะใช้คำว่า flex นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ตรงนี้จะใช้คำว่าอะไรก็ได้นะ คราวนี้ผมตั้งไว้ที่ flex นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตั้งให้ตรงกับใบมีดที่เราตั้งที่ Cameo ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ในที่นี้นะครับ เลื่อนแบบนี้นะครับ เราเลื่อนมาที่ 3 นะครับ Cameo ผมตั้งไว้ที่ 3 นะครับ ตัว speed นะครับ ตั้งไว้ที่ 8 นะครับครับผม ตรงนี้แรงกดนะครับ แรงกดเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ 18 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นได้ว่าตอนนี้นะครับที่เราสร้างเอาไว้นะครับ Flex มันจะจำนะครับซอฟต์แวร์มันจะจำเอาไว้นะครับ คราวนี้เราใช้งานครั้งต่อไปเนี่ย ก็คลิกไปที่ Flex หรือว่าชิ้นงานที่คุณสร้างเอาไว้ได้เลยนะครับ มันจะตั้งค่าใบมีดแรงกดให้เราเรียบร้อยหมดนะครับ test อันนี้ test ตัดนะครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเราตรวจเรียบร้อยหมดแล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ send to Silhouette นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เห็นไหมล่ะครับ การตัดโลโก้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม inkspa Channel นะครับ ขอบคุณมากนะครับ